สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบิร์สกูทุกคนนะพี่น้อง ยังอยู่สุดเก่าอยู่เดียวยังบ่ทันละอาบน้ำเนาะพอดีว่าทีมงานสมาสุเพิ่นไปตอนนกมาเนาะส่วนสิผัดเผ็ดกินซะแหละก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดคลิปเพิ่นผัดเผ็ดแล้วซะแหละจังสิไปหาอาบน้ำนอนเนาะพี่น้อง เขาครัวกับทีมงานเฮาอีกแล้วเด้อมื้อนี้ สุเพิ่นยังคั่วอยู่เนาะ หากะติดมา ติดนกต่อนก จัมโบ้ กับพ่อเฒ่าอีคิว พากันโซ่หางกระดูกแข่งกันอยู่ พื้อมียายปอก ย่านพ้นตกกูเขาในเด้อพี่น้องเอ้ยยามคืนพ้นมักตกเนาะ
อืมคิดอะไรคิดอะไร
สองเสี่ยวซุเพิ่นผู้หนึ่งลกขนผู้หนึ่งคั่วเนาะ ข้างในมันออก สแหละสิบ่ถ่ายเห็นตอนคั่วเนาะพี่น้องมัน ถ่ายบ่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าตอนซุเพิ่นเฮ็ดกินพู้นแหละ เทิงหาเทิงเป็นนายพรานเทิงมาเป็นเชฟเองอีกนะ ปานนั้นว่าสิพาไปใส่เบ็ดป่าพี่น้องเบ็ดยังเฮ็ดบ่แล้วซุเพิ่นว่า เครื่องเคียง ผัดเผ็ดนก หมุดคิ้วกับไตได้พี่น้อง อ่า มีข่าหัวสิงไค
เอาสดเด็ดบ่ ปาดมือเซฟ
บ่เอาได้เหลือเต็ม อย่า อ้อเสียนได้ ใส่พริกแห้งหรอปะไอ้เสียง
พริกแห้งก็ได้
แต่พริกดิบก็มีอยู่มันหาบ่ง่าย ซอยๆแล้วก็เอาไปตำเนาะพี่น้องตำเข้ากันบาดเดียวเลย อืม สมุนไพรลงครกไปเลย พริก พริก <laughs> เข้ากับหลอดลมหลอดตายเอาบ่พริกขาว
มัน
พริกข้าว ตากมื้อนั้นฝนตกห่ำหยาบเป็นหยาบพี่น้องเอ้ย เลือกเอาพริกดิบกะ สิป่นกันเนาะ ทั้งพริกดิบพริกขาว อืม โอ้พริกขาวจ้ะหยาบหยาบได้สิ บรรเลง ระวังผงกับตาด้วย
อืม
ได้บ่บ่บ่ปังเอาหน้าจริงมันเหลียวไว้ เซฟ เพื่อสิตำแล้วนี่ก็บ่แม่นง่ายเด้อพริกหยาบพี่น้อง อ่า ข้อ เครื่องเคียงสมุนไพร หัวซิงไข่ข่า นี่คือนกส่วนคั่วเรียบร้อยเนาะมีแต่เตรียมให้เชฟผัดเนาะ เชฟกระทะเหล็กเสื้อแดง เห็นอยู่บ่น้ำมัน
นะฮะ
<laughs> เห็นน้ำมันอยู่บ่ข้างข้าง เจอไหม
อืม
บอสเอาน้ำมันมาให้แน่
เห็นแล้ว
เห็นละ ได้แล้วได้แล้ว
แต่จริงเอาเลยผมเงินสี่ร้อย
ไอ้ซิงจะใส่แล้วผักเทียมนะ
เสียเงินสดนะ
เตรียมช่วงช่างช่วงช่าง วางหันลืมใส่ผักเทียมพี่น้องตำผักเทียมใส่น้ำลัง เซฟกับขี้ลงขี้ลืมนะเซฟ ร้อน
หอมอยู่
หอมบ่ปาม อืมเห็ดให้เซฟมีกำลังใจขึ้นมาอีกละ
ทุกตัวไฟมันคอย
อืมสุกอยู่ ใจเย็นๆ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดความ
อืม <laughs> คือค่ะ มาลง
กินกินมาดีกินมาดี
ว้าว ลงไปเลย
ไปหาคนดู
<laughs> ไปรับคนดู
คนร้ายสิเฮ็ดเข้ม
หลายเติบเลย ตัวนี้นะ อืมตองแห
หิวข้าวแล้วเนาะหั่นเนาะท้องห้อง แม่นบ่
เฉพาะที่อุ้ม
<laughs> อ่ะคุ้มเป็นคุ้ม เตาแก๊สรุ่นเก่านะไอ้สิง
เอ๊ะสันป่าต่อ
เตาแก๊สรุ่นเก่า เตรียมน้ำมันหอกน้ำมันหอยเด้ มีใส่เลย แป้งนัวซิเพิ่นแป้งนัวใส่ลงไปในเครื่องปรุงเครื่องข้าวตำเครื่องสมุนไพรแล้วเนาะพี่น้อง หรือยังไอ้เสียงใส่แล้วหรือยัง น้ำปลา ลงไป ใส่เข้มๆไว้น้ำมันหอยลงไป เพื่อคนโผเฮ็ดเข้มๆไว้ <laughs> มันหลายคน ให้เขายอมกินไอ้เสียง ว้าว นี่ ผัดเผ็ดนก เตาแก๊สหลุนเก่า
โอ้แก๊สเฮาเบิดเหรอ
ซุ้มค่ะอีก แก๊สบ่แห้ง งานหายสแหละซุ้มไผ่เนาะโย ลูกวะวะตัวแหล้ว
บ่
ลืมใส่น้ำตาล เพิ่มความหวานได้ ต้องเพิ่มความหวาน ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ควัน <laughs> มือกล่องมุนสายมุนครัว มันหอนเนี่ยพี่น้อง
ซื้อโกโปรซะ
มีทุนดอกสิซื้อโกโปรไอ้เสียง ว้าว สุกแล้วไป
ยัง
ยิงออกไก่แท้
ควัน
โอ้สนามลายแล้วลายจริง
จับเอาเนาะ
เข้มๆละ
เฮ็ดเข้มๆบ่
หอมเนาะ
สุกแล้วไปยัง <laughs> ยังเซฟว่ะ
เห็ดตอนใหญ่
ซีมดู
สีเขียวฉันซุปยังแดงอยู่
ซีม ท่านสุกบ่
ใช่ไหม
อดใจรอถ่ายอีกจังหน่อย
นกปลา
ต่อมา ซีม แสบห้ามบ่แสบข้าวกะยาง <laughs> เข้มอำลามจางอุลู สุกไปบัดนี้ อ่ะ ว้าว สุกแล้วสุกแล้ว นี่ นี่เนาะ สีสันหน้าตา มีพลอยเคยกินบอพี่น้อง ผัดเผ็ดนกกะจิบ ผัดเผ็ดนกกะจิบ
หมดตา
นี่ มาเด้อมาเด้อไฟอยาก
ไปครับบอล
ไปกินทางหนาเนาะกับทีมงานค่ะ
จมไปเลย
มาเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อ
กันจริงไปจับของพริกกันใช่ไหมเจ๊พริกหาวใช่บ่
ใส่อยู่ แล้วใส่ซ้ำหน่อยมันเนี่ย
เออ คือใส่พริกน้อยแต่ว่า
บ่เผ็ดบ่
ว่าอะไรไม่รู้ได้ว่า
มาแม่
มันผ่าไหม
มาได้กินข้าวพี่น้อง ไอโย คุยคำใหญ่ๆดู ไอโยบ่มีแนวคลั่ม ไอ้หนุ่มหางปลาดุกนะ ไอ้หนุ่มมัดเมา แต่ละคน ไอเสียงว่าไอเสียงเซฟกระทะเหล็กนะเสือแดง
เข้มเลยอีซื่อ
เขามาเขามาเซฟกระทะเหล็กเสื้อแดง
ไม่ใช่เรื่องเราอ่ะ
อืม อืมเจ๊โจ
ผู้ใดบ่เผ็ดก็คุยอันมักพริกเด้อสิงเฮ็ดเพื่อคนบ่กินเผ็ดแล้ววะไอโยแล้วกินเผ็ดบ่ได้เด้แม่นบ่ไอโย กินเผ็ดบ่ได้นะจ๊ะเนาะ กินได้ทุกแนวเนาะยกเว้นมักพริกมักพริกเผ็ดๆเผ็ดโพด
เผ็ดพูด
กินได้อยู่หักเล็กน้อยเนาะ
ดูไทยบอ
ให้ไอซิงเด้ พี่น้องเบิ่งสภาพหน้าสะแหละน้ำทะละอาบหน้ามันมันเนาะสะแหละบ่ได้กินนั่นซุเพิ่นเนาะซุเพิ่นผัดเผ็ดเนาะสะแหละบ่ได้กินส่วนหลายผัดนกสะแหละบ่ค่อยมักกินเนาะก็กินก็กินเล็กๆน้อยๆเนาะบ่ค่อยมักกินเนาะให้คำว่ากินได้บ่ก็กินได้เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มัก สะแหละสิลวกเส้นเนาะแต่ก่อนอื่นสะแหละสิขอตัวไปหาอาบน้ำอาบในกันเนาะแบตก็สิเบิดแล้วสิสากแบตโทรศัพท์ไว้เนาะหาอาบน้ำออกมาแล้วสิหาลวกหมี่กินพี่น้องเด็กเส้นอยู่แล้วเนาะสะแหละมากินเส้นเนาะ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับสิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อยังเฮ็ดคือเก่าถึงว่าวิวสิบ่สูงสิบ่ค่อยบ่มีเวลาคอยลงคลิปคือแต่เก่าอะเนาะพี่น้องยังเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดี